ผลงานเอแวร์สี่เหลี่ยมไอ้คางหมูครับผม สามารถ ดันน้ำท่อสองนิ้วออกมาได้เต็มๆเลยครับ แต่ว่าปั๊มเนี่ยปั๊ม หนึ่งจุดห้าครับผม สวัสดีครับ ผมณัฐเทพเทพเทวานะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผลงานที่ทำผ่านมานะครับ ก็คือ อ่าเฮ็ดเอแวร์รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะครับเนาะ มื้อนี้จะพามาเบิ่ง น้ำที่เพิ่นดันขึ้นมาครับ ดันออกจากอ่าท่อระบายน้ำท่อเมนเนาะครับเนาะ ท่อเมนที่ผมใช้ก็สองนิ้วเนาะ แต่ว่าปั๊มที่ผมใช้นี่เป็นปั๊มหนึ่งจุดห้า บัดทีนี้น้ำที่ออกมาจากปลายท่อก็คือมันเต็มท่อเมนเนาะ เต็มเต็มเบิดเลยครับ จากปั๊ม หนึ่งจุดห้า แต่ว่าดันน้ำออกมาเต็มท่อสองนิ้วได้ เพราะว่า ผมใช้เอแวร์สองตัวเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอนน้ำออกจากปลายท่อก็แล้วกันเนาะครับเนาะ นี่ครับผลงาน ผลงานเอแวร์สี่เหลี่ยมไอ้คางหมูครับผม สามารถ ดันน้ำท่อสองนิ้วออกมาได้เต็มๆเลยครับ แต่ว่าปั๊มเนี่ยปั๊ม หนึ่งจุดห้าครับผม แต่ว่าดันน้ำออกจากท่อสองนิ้วได้เต็มท่อเลยครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ที่มันดันที่มันดันได้เต็มท่อก็เพราะว่า ผมใช้เอแวร์ สี่เหลี่ยมคางหมูสองตัวครับ สองตัว อันนี้ตัวเล็กครับตัวเล็ก ตัวน้อยครับตัวนี้ ตัวน้อยๆ อันนี้ตัวใหญ่นะครับ อันนี้เอแวร์สี่เหลี่ยมคางหมูตัวใหญ่ครับผม ตัวที่สองครับ อันนี้ขอต่อนะครับ ขอต่อ ต่อจากอ่า หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปสองนิ้วนะครับ อันนี้ทางนี้สองนิ้ว ทางนี้ลดลงมา หนึ่งจุดห้า นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็มีส่ำนี้แหละครับผม ก็ขอให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปนี้ก็ ขอให้ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าเนาะครับเนาะ ขอให้ รักษาตัวกันดีๆ อย่าให้ติดโควิดกันเนาะ มีวัคซีนฉีดก็ให้ไปฉีด เพื่อป้องกันสุขภาพผู้เจ้าของบ่ให้มันหนัก ให้มันเบาบางลงเรื่อยๆ ถ้าผู้ใดได้ติดก็ได้ ของผมนี่เข็มสามแล้วเด้อ <laughs> เพิ่งไปฉีดเข็มสามมาวันที่หนึ่งเมษา กะ ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็โควิด สิบเก้า นะครับเนาะ เวลาออกไปใช้ก็ขอให้ ใส่แมสกัน ใส่แมสกัน ปิดแมส และก็ หมั่นพยายามล้างมือ ล้างด้วยแอลกอฮอล์ หรือว่าจะล้างด้วยน้ำเปล่าก็ ก็ขอให้ล้างเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะได้เป็น ป้องกันตัวเองในการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มื้อนี้ผมก็มีส่ำนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ